โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนนะผมว่าวิธีการปั๊มขวานเนี่ยจากขวานหนึ่งอันกลายเป็นขวานสองอันแบบนี้เนี่ยมันทำยังไงนะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมไปดูกันเลย สวัสดีผู้ชมทุกๆคนกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Lumber Tycoon เย้ วันนี้นะผมเราจะมาสอน ปั๊มขวานนะผมหรือว่าใครค้นหาเป็นภาษาอังกฤษแล้วไม่เจอก็ค้นหาภาษาไทย เอ้ยไม่ใช่ดิ ใครค้นหาภาษาไทยแล้วไม่เจอก็ให้ค้นหาคำว่า how to duplicate axe in Lumber Tycoon ทูนะผมแค่นี้เราก็จะเจอ ขั้นแรกเลย เราก็ต้องมีที่ก่อน แล้วเราก็ต้องมีขวาน เผื่อใครสงสัยขวาน mini axe อันนี้หามายังไง เราต้องไปหาซื้อกับผู้เล่นนะครับผม อืม อย่างแรกเลย วิธีการปั๊มขวาน เราต้องขับรถมา ขับรถไปไหน ขับรถขึ้นไปบนภูเขานะครับผม ไปตรงไอ้ volcano นะ ภูเขาไฟ เดี๋ยวเราจะเล่นคลิปไปตอนถึงเลยนะผม แล้วเราไม่รู้ว่าทำยังไงต่อไปเลย โอเคนะผม ตอนนี้เราก็มาถึง อันนี้นะผม แล้วก็ขับรถขึ้นไปเลยนะ ก็คือวิธีน่ะ เราก็ต้องแบบว่ามีขวานก่อน อย่างแรกมีขวานก่อน แล้วเราก็ต้องแบบ ขึ้นไปบนบนปล่องภูเขาไฟนะระวังตายด้วยนะ แนะนำรถพวกนี้เพราะอันนี้มันแรงกว่า กว่ารถสี่ร้อย ใช่ถูกแล้วรถราคาสี่ร้อยมันช้า ช้าธรรมดา ไม่ใช่ช้าธรรมดาด้วยช้ามากอะช้าจนแบบว่าสามารถแบบ ถ้ามันช้าเกินเราอาจจะตายในนี้ได้เลยนะโดนความร้อน เอ้ย แล้วมันติดอะไรเนี่ยฮะ อ่ะ โอเคไปได้อยู่นะผม รอดแน่ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ เมื่อเราขึ้นมาแล้วนะผม นี่ ไม้แดงใครเอาไม้แดงก็เอารถไหล เอาไม่เป็นไรได้อยู่ แล้วก็ขับรถลงไปนี่เลยนะผม ลง ลงไปทางนี้เลย จึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอเค ที่สำคัญนะผมห้ามถือขวานก่อนนะ ให้เรา วิธีก็คือกดไปที่เมนูไปตรงโหลดนะผม แล้วก็กดตรงนี้ กระโดดลงไปรอให้มันตายก่อนนะผม แล้วค่อยกดโหลด เดี๋ยวทำให้ดู นี่พอตายเริ่มหมดโหลดแล้วค่อยกดโหลดนะผม ขวานเราก็จะมีขวาน นี่คือขวานเรา ก็คือถ้าเราตกโลกตายอะไรพวกนี้ขวานจะไม่หาย แต่ถ้าเราตายแบบจากการ reset หรือลาวาอะไรพวกนี้ขวานจะหายนะทุกคน มันไม่เชิงขวานหายครับ มันเป็นขวานตกมากกว่า ขวานมันจะตก จากนั้นเราก็รอครับ นี่ แล้วก็กดไปเลย โอเคนะผม เราเรามันว้าไปที่นะผมเราเราก็จะได้ของ ขวานเราแค่นี้ขวานเราก็จะมีสองอันแล้ว โอเค นี่เห็นไหมขวานเรามีสองอันแล้ว ถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันจะเป็นแบบทวีคูณนะครับผม ก็คือแบบสองอันปุ๊บได้สี่ สี่อันปุ๊บได้แปด แปดได้สิบหก หกได้ก็ประมาณสามสิบสองได้เยอะมาก โอเค ระวังขวานหายด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเผื่อใครใครอยากได้ขวานแบบเนี้ย หาซื้อกับฝรั่งได้นะ ผมก็ขายอยู่ในราคา สามหมื่นบาท จริงๆมันสาม เอ้ย สามหมื่นในเกมอะ จริงๆมันสามหมื่นแปด แปด แปด แปดร้อยเงินในเกมนะผม โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ